ยินดีต้อนรับกลับสู่ Raftar Motors วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่โลกของเฮลิคอปเตอร์ทางทหารที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในขุนศึกทางอากาศที่มีความคล่องตัวสูงที่สุดที่กองทัพไทยเลือกใช้กันอย่างแพร่หลาย นั่นก็คือ AS550 Fennec เวอร์ชันทหารจาก AirbusHelicopters ซึ่งหลายคนอาจจะคุ้นตาจากภารกิจลาดตระเวน การสนับสนุนทางไฟการคุ้มกันพื้นที่ชายแดนไปจนถึงปฏิบัติการพิเศษแบบเชิงลึก เครื่องนี้ถือเป็นเฮลิคอปเตอร์น้ำหนักเบาที่ผสานความคล่องตัว ความแม่นยำและพลังการยิงไว้ในแพลตฟอร์มเดียว แต่เบื้องหลังความสามารถของมันมีอะไรมากกว่าที่ตาเห็น วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักแบบเจาะลึกทั้งสมรรถนะ ระบบอาวุธความปลอดภัยเทคโนโลยีและราคาจริงที่หลายคนอยากรู้ว่าเครื่องระดับนี้จะต้องใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่ รวมถึงเหตุผลว่าทำไมกองทัพในหลายประเทศเลือกใช้ Fennec เป็นเครื่องมือคู่ใจในสนามรบยุคใหม่ AS550 Fennec คือเฮลิคอปเตอร์รุ่นดัดแปลงจากซีรีส์ H125 AS350 ที่ได้รับการออกแบบให้รองรับงานทางทหารโดยเฉพาะ จุดเด่นของมันอยู่ที่น้ำหนักเบาแต่มีพลังสูง คล่องตัวแบบสุดยอดสามารถทำงานได้ทั้งในพื้นที่ภูเขาสูง พื้นที่ป่าทึบพื้นที่ทะเลทราย หรือแม้แต่สภาพอากาศร้อนจัดแบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เครื่องยนต์เทอร์โบเมซ่าอาเรียลให้กำลังที่ไว้ใจได้ค่าบำรุงรักษาต่ำและรองรับการบินต่อเนื่องเป็นเวลานาน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากในภารกิจลาดตระเวนของทหาร สิ่งที่ทำให้ AS550 แตกต่างจากเฮลิคอปเตอร์ทั่วไปคือความสามารถในการติดตั้งอาวุธหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นจรวด 70 มิลลิเมตร ปืนกลพ่ออดปืนกลอัตโนมัติเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อนกล้องอินฟราเรดระบบสอดแนมทางไกลและอุปกรณ์สื่อสารทางทหารที่เข้ารหัส ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้มันทำงานได้ตั้งแต่ระดับลาดตระเวนเบา ไปจนถึงปฏิบัติการสนับสนุนไฟสู้รบระดับใกล้เคียงกับเฮลิคอปเตอร์โจมตีขนาดใหญ่ หลายคนอาจไม่รู้ว่า Fennec ถูกใช้ในกองทัพกว่า 30 ประเทศทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยที่เลือกใช้รุ่นติดอาวุธเพื่อภารกิจหลากหลาย เช่นรักษาความปลอดภัยชายแดนการคุ้มกันขบวนการค้นหาและกู้ภัยเชิงรบการปฏิบัติการพิเศษแบบรวดเร็ว และภารกิจเคลื่อนที่สูงที่ต้องอาศัยการบินหลบหลีกอย่างว่องไว เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้สามารถบินในพื้นที่แคบได้อย่างสบาย แม้จะอยู่ในหุบเขาล้อมรอบด้วยป่าหรือในพื้นที่ที่มีลมแรงเพราะระบบโรเตอร์แบบความสมดุลสูงให้ความนิ่งแม้ในสถานการณ์ที่ยากที่สุด หนึ่งในสิ่งที่โดดเด่นของ AS550 คือความคล่องตัวที่แทบไม่มีคู่แข่งในหมวดเดียวกัน ด้วยน้ำหนักที่เบาแต่ใช้เครื่องยนต์พลังสูง ทำให้สามารถเร่งความเร็วได้อย่างรวดเร็ว บินหมุนรอบเป้าหมายได้แบบเฉียบคม และเข้าใกล้พื้นที่เล็กพื้นที่เล็กได้แบบที่เฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่ทำไม่ได้ นอกจากนี้ยังสามารถบินในระดับต่ำแบบหลบเรดาร์เพื่อทำภารกิจพิเศษได้อย่างดีเยี่ยม ซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลที่หลายประเทศนิยมใช้ในหน่วยปฏิบัติการพิเศษ สำหรับสมรรถนะด้านความเร็ว AS550 มีความเร็วสูงสุดเฉลี่ยประมาณ 245-260 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแม้จะไม่เทียบเท่าเฮลิคอปเตอร์โจมตีขนาดใหญ่ แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อความคล่องตัว ความว่องไวและความประหยัดซึ่งเมื่อรวมกับระบบควบคุมแบบไฮดรอลิกทำให้การตอบสนองรวดเร็วมาก นักบินสามารถควบคุมทิศทางและระดับได้แบบแม่นยำสุดๆ เหมาะกับภารกิจที่ต้องการการหลบหลีกอย่างรวดเร็ว เช่นไล่ล่าผู้ก่อการร้ายหรือเข้าใกล้พื้นที่เป้าหมายเพื่อประเมินสถานการณ์แบบใกล้ชิด ด้านระยะทำการบินก็ทำได้ดีไม่แพ้กัน ด้วยถังเชื้อเพลิงมาตรฐาน AS550 สามารถบินได้ราว 630-660 กิโลเมตรต่อ 1 เที่ยวบิน หรือบินได้ประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งถึง 4 ชั่วโมงทำให้เหมาะสำหรับงานลาดตระเวนต่อเนื่องที่ต้องใช้เวลานาน โดยที่ไม่ต้องลงเติมเชื้อเพลิงบ่อย นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริมได้ทำให้เพิ่มระยะบินได้อีกตามต้องการ ระบบความปลอดภัยของ AS550 ก็ถือว่าเด่นไม่แพ้ใครเครื่องบินรุ่นนี้มีระบบป้องกันแรงสั่นสะเทือน ระบบควบคุมเสถียรภาพอัตโนมัติ ระบบป้องกันการตกแบบกระทันหันในกรณีเครื่องยนต์ดับ และโครงสร้างแบบดูดซับแรงกระแทกทำให้เพิ่มโอกาสการรอดชีวิตของลูกเรือในสถานการณ์ฉุกเฉิน ความปลอดภัยระดับนี้เป็นสิ่งที่กองทัพต้องการ เพราะภารกิจส่วนใหญ่คือการบินในพื้นที่เสี่ยง หรือสภาพอากาศที่ไม่เสถียร สำหรับในด้านเทคโนโลยี AS550 มีระบบนำร่องที่ทันสมัยทั้ง GPS ทางทหารระบบสื่อสารเข้ารหัสและสามารถติดตั้ง FLIR หรือกล้องจับความร้อนสำหรับภารกิจเวลากลางคืน ระบบอินฟราเรดช่วยให้มองเห็นเป้าหมายในความมืดหรือในหมอกได้อย่างชัดเจน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากในภารกิจต่อต้านการก่อการร้ายในพื้นที่ทุรกันดาร เมื่อพูดถึงอาวุธของรุ่นนี้บอกได้เลยว่าแม้ตัวเครื่องจะเล็ก แต่พลังการยิงไม่ธรรมดาเลยโดยปกติ AS550 Fennec ติดตั้งอาวุธดังนี้ ชุดจรวด 70 มิลลิเมตร ไฮดรา 70 ปืนกลเพาะอด 20 มิลลิเมตร หรือ 12.7 มิลลิเมตร อาวุธปล่อยนำวิถีบางประเภท ขึ้นอยู่กับประเทศผู้ใช้งาน กล้องตรวจจับความร้อน FLIR ระบบเลเซอร์กำหนดพิกัดเป้าหมาย ซึ่งเมื่อรวมกันแล้วทำให้มันเป็นเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนติดอาวุธที่สามารถสนับสนุนทหารภาคพื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถยิงกดดันศัตรูจากระยะปลอดภัย และยังถูกใช้ในภารกิจควบคุมชายแดนที่ต้องการยิงเตือนหรือควบคุมกลุ่มบุคคลต้องสงสัย ในส่วนของราคา AS550 Fennec มีราคาค่อนข้างหลากหลายขึ้นอยู่กับการติดตั้งอุปกรณ์ เช่นระบบอาวุธกล้องและเทคโนโลยีเสริมโดยราคาพื้นฐานของ H125 รุ่นพลเรือนอยู่ที่ประมาณ 3-3.5 ล้านดอลลาร์ แต่เมื่ออัปเกรดเป็นรุ่นทหารเต็มรูปแบบอย่าง AS550 ราคาจะขยับขึ้นไปถึงประมาณ 6-8 ล้านดอลลาร์ หรือราว 220-290 ล้านบาทไทยขึ้นอยู่กับจำนวนออปชันและอาวุธที่ติดตั้ง ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับกองทัพที่ต้องการเฮลิคอปเตอร์ที่ราคาประหยัด ดูแลรักษาง่ายแต่ให้สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมในสนามรบ ประเทศไทยเองเลือกใช้ AS550 จำนวนหลายลำในภารกิจของกองทัพบกและหน่วยพิเศษ เช่นงานลาดตระเวนงานคุ้มกันงานสนับสนุนหน่วยภาคพื้นและภารกิจสกัดกั้นผู้ต้องสงสัยตามแนวชายแดน เครื่องนี้ถูกพิสูจน์แล้วว่าใช้งานได้ดีในสภาพอากาศร้อนชื้นของไทย และให้การบินที่นิ่งแม้เจอลมแรงตามพื้นที่ภูเขาของภาคเหนือหรือภาคตะวันตกของประเทศ ความได้เปรียบอีกอย่างของ Fennec คือค่าบำรุงรักษาที่ต่ำกว่าเฮลิคอปเตอร์ขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ การซ่อมบำรุงง่ายอะไหล่หาได้ทั่วโลกเพราะเป็นแพลตฟอร์มที่ผลิตจำนวนมาก และได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ทำให้เป็นทางเลือกที่เหมาะสำหรับกองทัพที่ต้องการเฮลิคอปเตอร์ประสิทธิภาพสูงในราคาที่คุ้มค่า ประสบการณ์ของนักบินที่ได้ใช้เครื่องรุ่นนี้ส่วนใหญ่บอกตรงกันว่า AS550 ให้ความรู้สึกควบคุมง่ายตอบสนองไวเหมาะสำหรับการฝึกและการปฏิบัติงานจริง นักบินสามารถทำการบินเข้าพื้นที่แคบๆ หรือบินหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้อย่างแม่นยำ ทำให้มีความได้เปรียบอย่างมากในพานกิจการรบในพื้นที่ป่าเขาของไทย นอกจากนี้ยังสามารถขึ้นลงในพื้นที่จำกัดได้ ทำให้ใช้งานในภารกิจฉุกเฉินหรือกู้ภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการรู้ว่ามันเทียบกับเฮลิคอปเตอร์โจมตีขนาดใหญ่เช่น AH-1 หรือ Tiger ได้ไหมคำตอบคือ Fennec ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อแทนที่เฮลิคอปเตอร์โจมตีหนัก แต่มันถูกสร้างมาเพื่อเติมเต็มช่องว่างในงานลาดตระเวนติดอาวุธ และงานสนับสนุนเบา ซึ่งมันทำได้ดีมากบางประเทศแทบไม่ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์โจมตีหนักเลย เพราะ Fennec สามารถทำงานตอบสนองเร็วและบินในพื้นที่แคบที่เครื่องใหญ่เข้าไม่ได้ เมื่อสรุปภาพรวมทั้งหมดเฮลิคอปเตอร์ AS550 Fennec เป็นหนึ่งในเครื่องที่คุ้มค่าที่สุดในโลกทหาร ด้วยราคาเข้าถึงง่ายความคล่องตัวระดับสูงอาวุธครบระบบความปลอดภัยแน่น และเทคโนโลยีล้ำสมัยทำให้มันเป็นตัวเลือกของหลายกองทัพ รวมถึงกองทัพไทยที่ต้องการเครื่องบินรบขนาดเล็กแต่แข็งแกร่ง ที่สามารถสนับสนุนภาคพื้นและภารกิจเสี่ยงได้อย่างว่องไว และนี่คือภาพรวมทั้งหมดขององค์การรีวิว AS550 Fennec เฮลิคอปเตอร์ทางทหารที่ได้รับความนิยมสูงสุดรุ่นหนึ่งในโลก หากคุณชอบคลิปรีวิวอากาศยานแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการรีวิวใหม่ๆจาก Raftar Motor แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าดอกจันดอกจัน